ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
อ่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปร่วมทำบุญกับน้องๆนะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็มีทั้งการบริจาคสิ่งของด้วยนะฮะรวมไปถึงสมทบทุนเลี้ยงอาหารเช้าน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนธรรมิกวิทยานะครับอยู่ที่อำเภอเขาน้อยจังหวัดเพชรบุรีโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนสอนคนตาบอดนะครับซึ่งวันนี้รายละเอียดทั้งหมดของการไปร่วมบุญกันครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะโทรศัพท์ต่อสายตรงไปสอบถามท่านผอ.เลยนะครับผอ.
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สนองจวนสางตอนนี้ท่านผอ.อ๋อเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะฮะท่านผอ.ยังไม่พร้อม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วก็พูดถึงโรงเรียนนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็อย่างที่ทราบไปว่าเป็นโรงเรียนสอนคนตาบอดอ่ะโอเคแล้วนะโอเคแล้วนะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวทักทายท่านผอ.เลยนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่าน ดีเจแบงค์กับดีเจแบนนะครับ
ผอ.ครับ ครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ
กับสวัสดีท่านผู้
เป็นไงฮะตอนนี้ที่
ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผมท่านผอ.ครับตอนนี้ที่นู่นฟ้าฝนตกไหมฮะช่วงนี้
เอ่อช่วงนี้ก็กำลังตกเป็นระยะระยะนะครับแต่
ค่ะ
อืม
รู้สึกสองวันนี้ก็ยังไม่ไม่ตกเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
อืมค่ะ
นะฮะแล้วประวัติความเป็นมาของโรงเรียนนี้ธรรมิกวิทยาเป็นยังไงฮะครับท่านผอ.ครับ
ครับ ในส่วนของโรงเรียนธรรมิกวิทยาของเรานะครับแรกเริ่มเดิมทีเราในส่วนของมูลที่ธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดนะครับ
ครับ
ในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยนะครับเราขยาย การให้บริการนะครับทุกภูมิภาคทีนี้ในส่วนของโรงเรียนธรรมิกวิทยานะครับเราได้รับความเมตตาจากท่านดรแสวงเอี่ยมองค์นะครับท่านเป็นข้าราชการบำนาญ
ค่ะ
นะครับในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับท่านก็เป็นนักการศึกษาด้วยแล้วก็เป็นนักนิเทศติดตามที่มีชื่อเสียงผลงานท่านเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ได้มีความมีคุณูปการกับเด็กๆตาบอดของเรานะครับซึ่งท่านก็ได้มีความเมตตาบริจาคที่ดินเก้าไร่นะครับสร้าง
ครับ
โรงเรียน ธรรมิกวิทยาขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ วางศิลาฤกษ์ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งจะตรงกับวันวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยเรานะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้ววันที่แปดนะครับเดือนสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสอง นี้พระองค์ท่านสมเด็จพระเทพท่านเสด็จเปิดโรงเรียนเป็นทางการ
อืม
นะครับเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านนะครับได้ตั้งชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนธรรมิกวิทยานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งหมายถึงโรงเรียนแห่งแห่งเรื่องของมีวิชาความรู้นะครับ
ครับ
ซึ่งจะต้องนำมาใช้ในเรื่องของการศึกษาพัฒนาเด็ก
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่าน
อันนี้ก็
อืม
ผอ
เปิดครับผมเปิดได้จนถึง ทุกปัจจุบันนี้ครบเก้าปีนะครับ
เก้าปีนะคะ
เก้าปีแล้ว
ค่ะ
ครับผม
นะฮะ มีน้องๆกี่คนครับตอนนี้ที่โรงเรียนธรรมิกวิทยาครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีน้องๆทั้งหมดนะครับเจ็ดสิบคนนะครับ
อืม
ซึ่งสมัครสมัครมาเพิ่มสองคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เจ็ดสิบคนอันนี้
ก็ครบเจ็ดสิบ
ชั้นไหนถึงชั้นไหนอะคะท่านผอ
ครับผม เราเปิดการศึกษาตั้งแต่ชั้น อนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
อ
อืมจืนถึงปหกเลย
มค่ะ ค่ะ
ครับ
นะ
ทราบมาว่าเป็นเป็นโรงเรียนประจำด้วยใช่ไหมคะท่านผอ
ผมขอ ครับ ใช่เป็นโรงเรียนประจำขออนุญาตนำข้อเรียนข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรามีการจัดการศึกษาสองสองส่วนนะครับก็คือส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ
ครับ
อนุบาลแล้วก็ระดับประถม นะครับเราได้รับเด็กตั้งแต่
ค่ะ
สี่ขวบจนถึงยี่สิบปีนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งระบบที่สองนี้เราจัดการศึกษาเรียนร่วมนะครับ ซึ่งร่วมกับโรงเรียนสองโรงเรียนใน อำเภอเขาย้อยนะครับซึ่ง ได้รับความกรุณาจาก ท่านผู้บริหารทั้งสองโรงเรียนแล้วก็ทั้งครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับก็ได้ให้ความ
ครับ
ช่วยเหลืออะไรต่างๆร่วมจัดการศึกษากับเด็กนะครับในระบบที่สองเรียกว่าการศึกษาเรียนร่วมนะครับ
ค่ะ
อื
ค่ะ
มนะฮะอ่ะทีนี้มาถามท่านผอถึงถึงอ่าเกี่ยวกับการร่วมทำบุญในครั้งนี้ในการบริจาคสิ่งของต่างๆให้กับน้องๆเนี่ยจะเป็นสิ่งของประเภทไหนบ้างครับท่านผอครับ
ค่ะ
นะครับอัน ในส่วนของปัจจัยต่างๆเนื่องจากเราเป็นโรงเรียนเอกชนการกุศลนะครับอยากจะนำเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
ครับ
นะครับท่าน ก็คือในเรื่องของการ บริจาคก็จะเป็นเรื่องของเงินทุนการศึกษานะครับ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากเรารับ งบประมาณอุดหนุนจากรัฐบาลประมาณ สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
จากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ เงินที่เป็นเงินบริจาคต่างๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นค่าใช้จ่าย
ครับ
นอกเหนือจาก จากนั้นเนื่องจาก เด็กเป็นเด็กโรงเรียนประจำนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับก็จะมีทั้งสองโครงการคือโครงการ นักเรียนประจำที่อยู่ในโรงเรียนนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับที่เรียนอยู่ข้างในแล้วก็เด็กเรียนร่วมที่ที่พักอยู่กับเรานะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูแลทั้งเรื่องของ
ค่ะ
อาหารการกิน วันเสาร์อาทิตย์มีกิจกรรมอะไรต่างๆ
อื
ค่ะ
นะครับ
ม
แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการศึกษาในระดับอุดมศึกษา
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับใน จังหวัดใกล้เคียงหรือเพชรบุรีก็ตาม ซึ่งมีซึ่งมีน้องๆนักศึกษาของเราเนี่ย
อืม
ไปเรียนตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ
ครับ อืม
และอย่างนี้
ในส่วนของสิ่งของต่างๆก็จะเป็นพวกของใช้ทั่วไปนะครับทุกท่านสามารถ บริจาคได้นะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
ของใช้
เป็น
สบู่ยาสีฟันอะไรต่าง
ของใช้ทั่วไปเลย
อืม ก็เป็นพวก
ค่ะ
ๆนะครับ
กลุ่มของใช้ที่จำเป็นแล้วกันนะครับท่านผอ.ครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ อ่า อย่างนี้เราก็ทราบมาด้วยนะครับว่าในการร่วมบริจาคในครั้งนี้อย่างสมมุติว่าบริจาคเงินนะฮะ ก็สามารถนำใบเสร็จเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้อันนี้ประเด็นนี้ก็คือเราสามารถในกรณีที่เราบริจาคเงินก็คือสามารถนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษี
ครับ
นะครับตามจำนวนที่เราบริจาคนะครับ
ค่ะ
อืม
นอกจากจะเป็นการช่วยชาตินะครับก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการศึกษาให้กับน้องๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ เอาล่ะครับ
ซึ่งตัวผมเองก็ถือว่าเป็น
ถ้างั้น ครับ
ผู้ที่ได้รับโอกาสในด้านนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาทำงานที่โรงเรียนธรรมิกวิทยานะครับ
ครับ อืม นะฮะ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูช่องทางกันดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยอยากจะร่วมบริจาคให้กับน้องๆโรงเรียนธรรมิกวิทยาได้อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
อ่า อย่างช่องทางในการบริจาคเงินนี่ทางไหนบ้างครับท่านผอ.ครับ
ก็เรามีเลขหมายเลขบัญชีของของสำนักงานนะครับเป็นสำนักงานมูลที่สาขาจังหวัด
ครับ
เพชรบุรีนะครับแล้วก็มีการบริจาคช่องทางก็คือเราสามารถที่จะถ้าเราไม่สะดวกนะครับเราสามารถบริโอนเงินเข้าบัญชีแล้วก็แฟกซ์ใบเพย์อินมาที่โรงเรียนนะครับเราก็จะออกไปเสร็จไปตามข้อมูล
ค่ะ
อืมนี่นะฮะ
ที่ท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับ
เราขึ้นไว้ เราขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วด้วย
แล้วก็ส่วนที่สองก็คือมาเยี่ยมน้องๆแล้วก็บริจาค
ครับ
เงินเราก็จะได้รับใบเสร็จตรงนี้เอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราย้ำอีกทีแล้วกันในส่วนของช่องทางนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับช่องทางนะคะ ก็สามารถที่จะโอนเงินมาที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ สาขาพระนครคีรีนะคะ เลขที่บัญชีค่ะ เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะโอนเข้าอีกหนึ่งบัญชีนะคะ ก็คือมูลนิธิ อ่า อีกหนึ่ง หนึ่งบัญชีก็คือ มูลนิธิมิก ชนนะคะ
ธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย
ค่ะมิกชนเพื่อคนตาบอดใน
นะครับ
ในประเทศไทยเนาะ ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
ครับผม
เลขที่บัญชีก็คือ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง สาม สอง สอง ห้า เจ็ด นะคะ
อืม
ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง สาม สอง สอง ห้า เจ็ด นะคะ ธนาคารกรุงเทพนะคะ บัญชีออมทรัพย์เนาะ
ครับผม
ค่ะ ท่านผอ.ก็ขอบพระคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะวันนี้
ต้องขอบพระคุณทางรายการนะครับทางรายการแล้วก็ทางผู้จัดรายการทั้งสองท่านรวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับที่ที่มีส่วนร่วมในการดูแลเด็กนะครับมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเด็กต่อไปก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าแล้วก็จะช่วยสังคมนอกจากเขาจะไม่เป็นภาระกับสังคมแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่เป็นส่วนสำคัญกับสังคมได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอขอบพระคุณท่านผอ.มากเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยให้รายละเอียดกับเรานะครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
มากครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวช่องทางเราเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะพยายามเปิดให้เป็นช่วงๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม
ส่วนช่วงนี้นะเดี๋ยวพักจากเรื่องทำบุญก่อนแล้วก็ไปฟังเพลงกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะมีผลงานเพลงบุญบั้งไฟนะฮะจากตูหลูไม้ทองคำมาฝากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ของพี่จอมขวัญกัลยานะคะ กับบทเพลงสาวทรานซิสเตอร์ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งเพลงมีไหม
มีค่ะ
มีของทิชาสกายปาร์คนะครับไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่หนูเยอะนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อครับ
ไม่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ